สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกันประจำวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2565 โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดูรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับ รอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily ตามระบบของเรานะฮะ ตอนนี้ก็เดินทางมาแล้วเป็นแท่งที่8นะ8 9 แท่งนะก็ประมาณ 5,000 กว่าจุดนะครับ เมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์บอกว่านะครับขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับ ไม่ได้ confirm ว่าอยากจะลงนะครับ เพราะว่าเขายังอยู่ในโซนที่เรียกว่า over อยู่นะฮะหรือว่ามีโอกาสจะย่อตัวลงได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้น เพราะว่าอยู่ในรอบสัญญาณที่กำลังพักตัวนะครับก็คือเรียกว่าเบรกย่อนั่นเองนะฮะผลปรากฏว่านะครับก็เป็นไปตามที่เราคาดการณ์นะครับ ก็ไม่ได้เดินทางไปไหนไกลนะฮะส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้ยังบอกว่าอยากจะย่อตัวแต่นะฮะการย่อตัวนี้นะครับเป็นการพักตัวของกราฟอาจจะย่อตัวหรือว่าอยู่กับที่ก็ได้นะครับไม่จำเป็นว่าจะย่อตัวเสมอไปนะครับเพราะว่าเกิดจากการพักตัวนะครับตรงนี้เป็นโหมดพักตัวนะครับรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นแล้วก็ในระยะใกล้สวนทางอยู่เราเรียกว่าการพักตัวนะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นนะฮะตอนนี้ก็เริ่มสร้างเนินไว้แล้วนะฮะเหมือนอยากจะสร้างไดด้วยนะครับตอนนี้นะฮะต้องรอสักนิดนึงเนาะเขาอาจจะมีการสร้าง divergence ไว้เล็กๆด้วยนะครับนะฮะส่วนตลาดนะครับตลาดก็ยังคงมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับแรงซื้อนะฮะอยู่ในโซนที่เรียกว่าแข็งแรงและก็ลดลงบ้างตามกลไกของตลาดอันนี้ชัดเจนเลยนะเห็นมา2วันแล้วนะฮะแบบนี้นะฮะส่วนแรงขายนั้นนะครับยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ daily ว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นนะครับเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะฮะในระยะใกล้อาจพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนเพราะยังติดแนวเส้นจิตวิทยาอยู่นะครับเราเรียกว่าเส้น resistance นะครับตรงนี้นะฮะก็เป็น high เดิมของอันก่อนก็จะทำให้นะครับ จิตวิทยาการเทรดหรือว่า mindset ของเทรดเดอร์ส่วนหนึ่งนะฮะจะมองเป็นสัญญาณการกลับตัวนะฮะหรือว่าเป็นการพักตัวก่อนก็คือการตัดสินใจที่จะไม่ลงทุนเพิ่มนะครับยังรอดูสถานการณ์ไปก่อนนะฮะแบบนี้นะฮะเมื่อในระยะใกล้นะครับบอกว่าขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนนะฮะก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลงเรามาดูใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะฮะตอนนี้เดินทางมาแล้ว 4 แท่งก็ประมาณ 1,000 กว่าจุดนะครับเมื่อวานเราก็วิเคราะห์ไว้ตรงนี้บอกว่านะครับเขามีโอกาสจะขึ้นได้อีกนิดนึงนะฮะแต่ส่วนใหญ่เขาจะเป็นการจบรอบสัญญาณชุดก่อนหน้านี้ต่างหากนะครับรอการเดินทางผลปรากฏว่านะครับก็เป็นการ เดินทางเป็นรอบสัญญาณจริงๆนะครับส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่าเหมือนไม่อยากจะขึ้นต่อแล้วนะครับแต่สังเกตได้ว่าเขากลับตัวในโซนซูเปอร์นะครับเราก็จะสันนิษฐานและคาดการณ์ว่านะครับมีโอกาสที่จะทำ higher high แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับจะต้องจบการเบรกนี้ก่อนนะครับการพักตัวนี้ก่อนนะครับหากนะฮะใครเทรด time frame นี้นะครับน่าจะตีเป็นสามเหลี่ยม SW ได้แล้วนะครับอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับตรงนี้ก็กำลังจะคงอยู่ในกรอบที่เป็น sideway ค่อนข้างจะชัดเจนเดี๋ยวตีให้ดูดีกว่านะครับนะฮะวิเคราะห์ใกล้ๆนะครับแบบนี้นะฮะวิธีการตีสามเหลี่ยมนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งนะฮะก็ตีเหมือน trend line นะครับเราจะเห็นได้ว่านะฮะตรงจุดตัดเนี้ยเห็นไหมครับตรงจุดตัดเนี้ยนะครับราคาปัจจุบันนะครับเขาอยู่เหนือจุดตัดเพียงนิดเดียวเองนั่นก็หมายความว่านะครับเขาอยู่ในกรอบที่เป็น sideway up นิดเดียวนะครับแล้วสัญญาณการเคลื่อนที่ระยะใกล้มีโอกาสจะย่อตัวดังนั้นนะครับลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟนะครับเขาจะอยู่ในกรอบนะฮะอยู่ในกรอบที่เป็น sideway ชัดเจนเลยนะครับนะกรอบนี้นะครับกรอบนี้เลยนะครับแบบนี้นะครับนะฮะ พอเข้าใจพอมองออกนะครับว่าใครเรียนไปแล้วก็น่าจะพอจำได้นะฮะส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นนะฮะฝั่งขาขึ้นก็ชัดเจนนะครับจะมีไดเล็กๆอยู่ตรงนี้ตรงไหนเนี่ย ไอ้แถวบริเวณนี้แล้วกันเอาตรงนี้แล้วกันเนาะ นะฮะก็มีโอกาสที่จะทำ higher high นะครับตอนนี้ก็ยังรออยู่แล้วก็ตรงนี้เป็นซูเปอร์ด้วยนะครับมีโอกาสที่จะเกิดค่อนข้างเยอะนะครับส่วน ตลาดนะครับตลาดยังคงมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับแข็งแรงขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะฮะแรงซื้อนะครับอยู่ในโซนที่เรียกว่าเกือบแข็งแรงแล้วก็มีลดลงบ้างตามกลไกตลาดที่เรียกว่าเป็นหลังเอฟเฟกเพราะเอฟเฟกอยู่ตรงนี้นะครับเอฟเฟกอยู่ตรงนี้นะครับและเป็นกลไกหลังเอฟเฟกก็จะไม่ค่อยมีแรงสักเท่าไหร่นะฮะแรงซื้อแรงขายก็จะขยับพอๆกันโดยเรื่องของ mindset แล้วก็จิตวิทยาการเทรดของเทรดเดอร์โดยรวมนะครับคนที่กำไรก็ภูมิใจนิดหนึ่งนะฮะคนที่กำลัง เสียนะฮะคนที่กำลังเสียกำลังใจก็กำลังรอทำใจนิดหนึ่งนะฮะเพื่อที่จะวางแผนในการเทรดใหม่และเรียกว่านะหลังเอฟเฟกนะครับ เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นนะครับเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะฮะในระยะใกล้นะครับอาจพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับแล้วมีโอกาสที่จะเดินทางต่ออย่างน้อยนะครับก็จะจ้องอยู่ในกรอบเพราะว่าตอนนี้นะฮะ demand zone ของเรานะครับตอนนี้ก็กำลังเกือบจะหมดแล้วนะครับนะฮะเกือบจะหมดแล้วนะครับอีกสักประมาณไม่ถึงพันจุดนะครับนะเพราะสัญญาณการเข้าเทรดก็ ไม่มีแล้วนะครับตามระบบนี้เราจะมีการเคลียร์ออกไปแล้วนะครับปิดกำไรแล้วเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เรามาดูใน time frame ที่ 1 ชั่วโมงบ้างนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะฮะตรงนี้นะครับเดินทางมาแล้วนะฮะ12 13 แท่งก็ประมาณ 1,000 กว่าจุดนะครับเมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์ตรงนี้บอกว่าเขาขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับให้จบรอบสัญญาณให้ชัดเจนก่อนแล้วมีโอกาสที่จะเดินทางผลปรากฏว่าก็เป็นไปตามที่เราคาดการณ์นะครับอยู่ในกรอบสัญญาณพักตัวแล้วเดินทางด้วย Action Market นั่นเองนะครับส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่าขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับกำลังย่อตัวลงมาก่อนนะครับขอพักตัวเล็กๆก่อนที่จะวางแผนในการเทรดของเราก็คือเกิด demand zone อยู่บริเวณนี้นะครับรอให้เขากลับตัวให้ชัดเจนก่อนก็อีกไม่เยอะแล้วนะครับ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นอันนี้ก็ค่อยๆขึ้นเต็มเป็นรูปภูเขาอยู่แล้วเป็นรูปเนินก่อนเนาะนะครับเพราะว่าเมื่อวันก่อนนะครับเอฟเฟกแรงนะครับโมเมนตัมค่อนข้างจะแรงเป็นรูปภูเขาที่ใหญ่เลยทีเดียวแล้วก็เอฟเฟกนะฮะเกิดการพักตัวนะครับพักตัวของโมเมนตัมฝั่งขา ขึ้นนะครับและตอนนี้ก็กำลังสร้างใหม่แต่ก็เหมือนว่ากำลังจะไม่ค่อยแข็งแรงละนะครับกำลังน้อยๆอยู่นะฮะแบบนี้ส่วนตลาดนะฮะตลาดมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับแรงซื้อนะฮะอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะลดลงอันนี้ชัดเจนเรื่องของ demand นะครับ effective เมื่อวานนะฮะส่วนแรงขายนั้นนะครับยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรง เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ 1 ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นนะครับเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะฮะในระยะใกล้นะครับอาจพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับสำหรับแผนการเทรดหรือว่าแผนการลงทุนวันนี้นะครับนะฮะเราจะมองก่อนนะครับตามระบบของเราเนาะ นะฮะเราจะมองกรอบให้เป็น demand zone ก่อนเราจะคาดการณ์นะครับเราจะคาดการณ์ว่านะครับหากเขาจะลงนะครับหากเขาจะขึ้นต่อเขาจะต้องเป็นกรอบแบบนี้ก่อนนะครับแล้วก็วางแผนนะครับตรงนี้ก็คือโซนคาดการณ์หรือว่าเรียกว่า demand zone นะครับหากต่ำกว่านี้เนาะเปลี่ยนสีหน่อยนะครับหากต่ำกว่านี้นะครับเดี๋ยวขอแบบนะฮะหากตรงนี้เป็น demand zone นะครับสีเขียวจะได้ดูง่ายเนาะนะครับแล้วต่ำกว่านี้นะครับตรงนี้ก็จะกลายเป็นนะฮะ SL zone นะฮะหลุด ต่ำกรอบนี้ไปนะครับก็จะเป็น SL zone นะครับแล้วหากสูงกว่า demand zone ขึ้นไปนะครับก็จะกลายเป็น TP zone ดังนั้นนะครับกรอบการลงทุนของเรานะครับหากเกิดบริเวณนี้นะครับเราก็จะมีกรอบการลงทุนนะครับอยู่สักประมาณ 2,000 จุดนะฮะ 2,000 จุดนะฮะหากขึ้นไปเกินกว่าจุดกลับตัวนะครับจุด demand zone ถ้าเป็นสัญญาณที่เกิดบริเวณนี้นะครับหลุดจาก high เดิมขึ้นไปจะกลายเป็น TP zone นะครับหลุดต่ำกว่า low เดิมนะฮะก็จะกลายเป็น SL ขาดไปนะครับวางแผนแบบนี้ก่อนนะครับแล้วหาสัญญาณเข้าให้ชัดเจนนะครับตอนนี้ก็กำลังรอ รอสัญญาณการเข้าเทรดอยู่นะครับด้วยเนื่องด้วยนะครับสัญญาณที่เกิดขึ้นนั้นนะครับยังคงอยู่ในกรอบนะฮะยังคงอยู่ในกรอบที่เป็น sideway up นะครับ sideway up หรือว่า pattern การเคลื่อนที่ pattern เล็กๆอยู่นะครับตรงนี้นะครับยังคงเป็นกรอบของ pattern การพักตัวอยู่นะครับนะฮะเพราะว่ากรอบ pattern นะฮะที่เรา ดูมาตั้งหลายอาทิตย์แล้วเป็น pattern trend ขาขึ้นตอนนี้อยู่ในกรอบของการพักตัวนะครับหรือว่ากรอบที่กำลังวางแผนหรือว่ากำลังทำฟอร์มใหม่นะครับดังนั้นนะครับลักษณะการเกิดการเคลื่อนที่จะเป็นแค่ต้นต้นเทรนนะครับต้นต้นเทรนเพิ่งขยับเองยังไม่ชัดเจนสักเท่าไหร่ในการเคลื่อนที่ที่ถูกต้องนะครับดังนั้นการวางแผนนะครับจะต้องกระชับและรัดกุมนิดนึงก็รอสัญญาณชัดเจน นิดนึงนะครับแบบนี้นะฮะใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะครับใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถทักทายกันมาได้นะครับเรามีเรียนกลุ่มออนไลน์กันนะครับวันที่ 26 นะฮะวันเสาร์ที่ 26 นะฮะ ส่วนปัจจัยกระทบค่าเงินในวันนี้นะครับทีนี้เราจะมองเห็นได้ชัดว่านะครับตัวเลขการคาดการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับทำให้นะครับค่าเงินดอลลาร์นั้นถูก กดนะครับถูกกดก็หมายความว่านะครับทำให้ค่าเงินดอลลาร์มีโอกาสที่จะอ่อนค่าลงด้วยปัจจัยณปัจจุบันนะครับปัจจัยปัจจุบันก็คือตัวเลขที่เกิดหรือว่าปัจจัยกระทบค่าเงินหมวดที่ 1 หรือหมวดที่2นะครับส่วนใหญ่วันนี้นะครับเป็นหมวดที่1นะฮะส่วนหมวดที่2นะครับก็ยังทรงๆอยู่ก็ยังไม่ชัดเจนนะฮะส่วนหมวดที่ 3 เรารู้แล้วนะครับว่านะครับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับกำลังนะฮะ ไขว้เขว นะฮะกำลังไขว้เขวนะครับด้วย นโยบายด้วยข้อตกลงกับพฤติกรรมนะครับนะฮะยังสวนทางกันอยู่นะครับยังสวนทางกันอยู่นะครับใครติดตามก็น่าจะพอมองแนวทางออกนะครับว่าตามที่ตกลงกันกับพฤติกรรมที่ทำจริงๆยังขัดแย้งกันอยู่นะครับแบบนี้นะครับดังนั้นลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟหรือว่า mindset หรือว่าจิตวิทยาของนักลงทุนนั้นนะครับก็ยังจะชะลอการลงทุนในระดับที่ ใหญ่ในพอร์ตที่ใหญ่นะครับก็มีการจะ ในเทรดในเปอร์เซ็นต์ที่ไม่สูงนักของพอร์ตนะครับดังนั้นลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟต่างๆก็ยังคง ไม่เกิดนะฮะยังคงไม่เกิด pattern ที่ชัดเจนนะครับจะเป็นไปตามกระแสหรือว่า Action Market Real Time นะครับก็คือเป็นวันๆไปเป็น week week ไปแบบนี้นะครับใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะครับสุดท้ายนะครับฝากกดแชร์ด้วยเผื่อจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนักลงทุนสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ